การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อว่าปอนุ่นซึ่งเป็นเด็กที่มีจิตใจดี และชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ปอนุ่นกำลังเดินเล่นอยู่ในทุ่งนา เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จากนกตัวเล็กๆที่ติดอยู่ในตาข่าย ปอนุ่นไม่รีรอ รีบวิ่งเข้าไปช่วยนกตัวนั้นจนหลุดออกมาได้ นกน้อยก็บินหนีไปด้วยความขอบคุณ ไม่กี่วันต่อมา ปอนุ่นกลับมาเดินเล่นในทุ่งนาอีกครั้ง แล้วเขาได้เห็นแมวตัวหนึ่ง ที่กำลังจะโจมตีนกน้อยที่เขาเคยช่วยไว้ นกน้อยบินเข้ามาใกล้ปอนุ่น แล้วเริ่มส่งเสียงร้องดังๆ เพื่อเรียกร้องความสนใจ ปอนุ่นหันไปเห็น และวิ่งเข้าไปไล่แมวตัวนั้นจนมันวิ่งหนีไป นกน้อยบินวนอยู่รอบปอนุ่น ด้วยความขอบคุณและความรัก ปอนุ่นรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยชีวิตนกน้อยอีกครั้ง จากวันนั้นเป็นต้นมา นกน้อยก็บินมาหา ปอนุ่นทุกวันเพื่อแสดงความขอบคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังทำให้เราได้รับความรักและความขอบคุณกลับมาด้วยเช่นกัน